มีความมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ครับร้อยเปอร์เซ็นต nah, ์คซุ okay. ่มซ้อมมาเป็นเวลากี่วันแล้วครับเนี่ยหนึาทีครับนายขอดูยครับท่าซ้อมแทนปุ๊บทำไมครับปุ๊บจับไม้ก่อนนะครับแล้วก็ปุ๊บปุ๊บท่านี้อท่านี้นะฮะโอเคท่านี้ครับนครับปน้อนอนปอนป้อนป้อป้อ้อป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 ้ออนออ màu หน้าไปกลมครับหันหน้าไปกลมบอกกําลังอะไรกําลังหันอยู่ <laughs> สัมภาษณ์นะครับเมื่อก <them> ี้ต ah! ีแล้วไหมครับมีกความใช้เทคนิคเทคนิคมีเทคนิคไหมครับสิบเก้าครับสิบเก้าเก้าครับอ่อนนับแล้วเมื่อกี้พอสิบเก้าพุททำไงครับไอ้ไอ้